สวัสดีครับ พบกับผมวินอีกครั้งนะครับ จากช่อง win travel วันนี้เราก็ จะพาไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สวัสดีครับ ก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับ กับโปรเจกต์ท่องเที่ยวทั่วไทยด้วยเงิน 20,000 บาทนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ตามมาดูกันเลย เดินทางยังไงเที่ยวที่ไหนบ้าง เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นเครื่องโดยสายการบิน airasia อีกครั้งหนึ่งกับโปรบุฟเฟ่ทริปนี้เป็นทริปที่ 3 แล้ว ทุกครั้งเนี่ยผมสังเกตว่าพอเวลาเครื่องขึ้นเนี่ย มันจะผ่าน อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นแม่น้ำหรือทะเลนะ แต่เข้าใจว่าเป็นแม่น้ำใครรู้ว่าตรงนี้เนี่ยคือตรงไหนของประเทศไทย ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ใช้เวลาบินไม่นานครับ ประมาณชั่วโมง เครื่องมาถึงค่อนข้างเร็วเราบินออกมา7โมงกว่านะ8โมงกว่าก็ถึงแล้ว ร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นสนามบินเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก มีเกตเดียว มีสายการบินเดียวนะครับ เนื่องจากเป็นทริป 2 วัน 1 คืนเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะไปที่โรงแรมก่อน แต่ร้อยเอ็ดเนี่ย อธิบายก่อนว่าจากสนามบินเนี่ยเดินไปถึงถนนใหญ่เนี่ยประมาณ 3-4 น่าจะประมาณ 3 กิโลกว่าได้ เพราะฉะนั้นการที่จะเดินไปขึ้นรถประจำทางมันค่อนข้างไกล ผมก็เลยใช้บริการเรียก Grab จากสนามบินเข้าไปถึงตัวโรงแรมที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็ประมาณ 13-15 กิโลเนี่ยเรียก Grab ผม ใช้ประมาณ 178 บาทนะครับ วันนี้เราจะมาพักกันที่โรงแรม M Grand ซึ่งก็อยู่ในเมืองเป็นโรงแรมขนาดใหญ่โรงแรมหนึ่งของร้อยเอ็ดนะครับ พอจองผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันก็จะเหลือคืนละ 360 บาท ไม่รวมอาหารเช้า จุดแรกที่เราจะไปกันเนี่ยนะครับก็คือวัดบุรพาภิราม เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เรานั่งรถมาจากสนามบินเนี่ยคือเราเห็นเลย หรือจริงๆจะอยู่ที่ไหนของ จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยหมายถึงตัวอำเภอเมืองเนี่ยก็จะเห็น เพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยสูงใหญ่มากสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2516 นะครับ จากการหาข้อมูลเนี่ยตัวองค์พระเนี่ย สูง 59 เมตร ถ้ารวมฐานสูง 67 เมตร 85 เซนนะครับ เป็นวัดที่แบบว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ คือมาร้อยเอ็ดเนี่ยดีอย่างเห็นไหมครับ คือไม่ว่าจะเดินอยู่ตรงไหนเนี่ยเราไปถูกแน่นอน เพราะว่าเราเห็นเลยเราเห็นองค์พระเลยว่าเดินไปทางไหนนะครับ ทีนี้การเดินทางเนี่ย ย้อนกลับไปพูดนิดนึงว่าจากโรงแรมมาเนี่ย คือจริงๆเราจะเดินก็ได้อย่างผมเดินมาเนี่ยกิโลนึงก็ เดินแป๊บเดียวครับประมาณ10 กว่านาทีเนาะ แต่ว่ามันจะมีรถ3ล้อเครื่องอะครับ ของพื้นที่เนี่ยเขาจะวิ่งอยู่ตลอดเลย จริงๆเราเรียกเขาได้ จะไปไหนเนี่ย ก็ต่อรองราคากันเอา แต่ว่าเวลาผมเรียกเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเท่าไหร่ก็เอานะครับ ก็ลองดูราคากัน ถ้าไปเนี่ยจะไม่เดินก็จะเรียกรถสามล้อของพื้นที่ดูก็ได้ ภายในตัววัดเนี่ย ใต้ฐานองค์พระนะครับก็จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งของเกจิอาจารย์ ดังๆนะครับ ในภาคอีสานนะครับ ก็เดินชมกันดูได้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากจะเห็นบรรยากาศของตัววัดนะครับอยากดูรูปถ่ายเพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ข้างล่างให้เข้าไปดูรูปกันได้นะครับ เดิมทีเนี่ยแพลนที่ตั้งเอาไว้เนี่ยคือจากวัดเนี่ยเราก็จะเดินไปที่บึงพลาชัยนะครับซึ่งระยะเนี่ยก็น่าจะมันอยู่โซนเดียวกันนะครับก็น่าจะประมาณกิโล2กิโลประมาณนี้ นะครับแต่ว่าด้วยความที่อากาศร้อนมากเนี่ยเราก็นัดกับเพื่อนไว้ที่เขามีญาติอยู่ร้อยเอ็ดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะมารับเราไปนะครับเราก็เลยกลับไปพักที่โรงแรมดูก่อนนะครับ บึงพลาชัยเนี่ย ก็เป็นบึงขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมี คนพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นหอโหวต โหวตก็ เป็นเหมือนเครื่องดนตรีของอีสานนะครับเป็นหอสูงๆขึ้นไปเลย อันนี้ผมเคยดูเรื่อง หนังอีสานเรื่องหนึ่งครับ เรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์ที่แบบ พระเอกมันขึ้นไปข้างบนนะผมไม่แน่ใจว่าที่นี่หรือเปล่านะถ้าใครรู้ว่าใช่ไม่ใช่ยังไงเนี่ยยังไงเมนบอกผมด้วยแล้วกันที่เขาพาหมอประวานมาเที่ยวอะนะครับแต่ช่วงเนี้ยเขาปิดปรับปรุงอยู่ก็เลยขึ้นไปไม่ได้ทีนี้อากาศมันก็ร้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าไปเดินในสวนได้เราก็เลยเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดแทนมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนพวกรูปปลาหรือว่าอะไรเนี่ยก็เข้าไปดูในเฟซได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปเที่ยวต่อที่เจดีย์มหามงคลบัวนะครับซึ่งก็เป็นเจดีย์ที่สร้างไว้ให้เป็นเหมือนแบบ อนุสรณ์สถานของหลวงตามหาบัวแห่งวัดป่าบ้านตาดนะครับ ก็เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลย นะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง จากนั้นเนี่ยเราก็กลับโรงแรมนะครับแล้วก็ไปเช่ารถสามล้อพื้นที่ครับแล้วก็ ให้เขาขับไปหาอะไรกินกันตอนเย็น เราก็จะไปใช้เงิน ของโครงการ เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยที่เขาให้เรามา600บาทเนี่ยปรากฏว่าไปแล้วกินแล้วแต่ว่าก็ใช้ไม่ได้ก็ใช้เงินตัวเองจ่ายไปนะครับ จากที่ถามมาเนี่ยเข้าใจว่ามันเหมือนกับว่าร้านพวกเนี้ยคือลงทะเบียนแล้วนะแต่เหมือนกรุงไทยยังไม่ได้อนุมัติมาอะไรเงี้ยพอเราสแกนแอปมันก็เลยใช้จ่ายเงินตอนนี้ไม่ได้ยังไงก็ถ้ารัฐบาลฟังอยู่ก็ช่วยไปจัดการด้วยนะครับ ผมก็ตอนเย็นก็นั่งรถเล่นดูนะครับรอบๆเมืองร้อยเอ็ดนี่ดีอย่างไปไหนไม่หลงคือถ้าไม่เห็นองค์พระก็จะเห็นหอโหวดนะครับ ทีนี้พอเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยผมก็เลยแก้ตัวมาบึงพลาชัยอีกครั้งแต่คราวนี้เดินมานะครับ คือแบบว่า เมื่อวานมันแดดร้อนไง ต่อให้เรารถมาเราก็แบบไม่ไหวจะเดินใช่ไหมวันนี้ก็เดินมาจากโรงแรมเลยประมาณกิโลนึงครับเดินดูก็แบบ ไม่ผิดหวังเนอะเพราะว่าที่ถ่ายรูปจุดถ่ายรูปเงี้ยเยอะแล้วก็สวยมากเป็นสวนสาธารณะที่แบบเช้าๆเดี๋ยวคนก็ออกมาวิ่งออกกำลังกายกัน ก่อนกลับที่พักเนี่ยเราก็แวะหา อาหารเนี่ย เป็นอาหารเวียดนามที่ร้านชื่อร้านภูพันธ์นะครับอยู่แถวบึงนั่นแหละเดินไปนิดเดียวนะครับอาหารก็อร่อยใช้ได้นะเป็นอาหารแบบ เหมือนอาหารเวียดนามมีกาแฟเวียดนามนะครับพวกขนมปังยวนเลยพวกนี้นะครับ แล้วก็ กลับ โรงแรมเตรียมตัวกลับกรุงเทพขากลับก็เรียกแกร็บกลับ ประมาณ170กว่าบาทรวมๆแล้วเนี่ยไปกลับก็300กว่าบาทนั่งรถที่เช่ารถสามล้อก็อีกไม่เท่าไหร่เที่ยวหนึ่งก็20บาทนะครับ สรุปแล้วเนี่ยมาร้อยเอ็ด2วันเนี่ยเราเสียค่าเดินทางค่าที่พักเนี่ยรวมๆมา700กว่าบาท760เท่านั้นเอง นะครับก็ใครจะมาเที่ยวร้อยเอ็ดก็ลองตามรอยมาก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดู